อะไรจะเอาอะไรให้
ไฟไลท์ไฟไลท์
โอ้โห สว่างมากค่ะ
ได้ไหมครับ ได้บ่ ไฟอันนี้ว่างาม อันนี้โอเคอยู่ หน้านวลหน้าเจ้านวลสว่างปานดวงอีเกอ
เอา มัน
เว้ย
<laughs>
เดี๋ยวมันต้องหักจังสิ
เออ
ป้าดดีบ่ดีบ่
บอ ไฟมันแรงเกินไปว่ะ
เอามาไกลๆก่อน
เราปรับลดไง ใจเจ้าของ
ใครอ่ะหน้าใครอ่ะ ไปเยี่ยวกันเด้อเดี๋ยวมาเด้อครับ
เข้ามาประชุมผู้ความสวย เออเราไม่อยากเอาเยอะเอาแค่นี้แหละสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมกินข้าวแล้วบ่ยังครับเดี๋ยวย่างออกไปหาอะไรกิน วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ วัด เอราวัณครับวัดเอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับ เห็นฮอดสิวอยู่ข้างเด้อแม่นบ่ ขนาดเธอยังเสดอเจ้าของไม่แม่สิซ้ำใดกันยังวะกันยังวะ ร้อนปะ ตาคือบวมๆนอนหน่อย นอนน้อยครับนอนน้อย ร้อนปะ บ้านยัง อยู่ในอำเภอเอราวัณเลยครับ น่าจะเรื่องทะลุพักผ่อนบ่เพียงพอแม่ ไปปาปูงได้หยังบ่ได้ปาปูงไปยิงปืนเนี่ย20 บาทนี่เนี่ยฝีมือบ่ ปาปูงบ่เก่งดอกแต่ยิงปืนเก่ง ไปยิงปืน20 บาท ได้เลย เจอน้องก่อน ดูแลเจ้าของหน่อยเด้อครับผม
ตำนานยิงปืน2 นัดได้ตุ๊กตา1 ตัว
ก็20 บาทอ่ะ เออ ฝีมือไง
และพี่ยิง50 บาทได้อะไรอีก
พี่ก็ไม่อันนั้นพี่ก็ยิง20
นี่ยิง 50
บาทเหมือนกัน
อันนี้ได้ยิง50 บาท ได้ปลาฉลามมันชอบงับคุณงับงับส่วนผมมันชอบคุณงับ
ฝีมือครับ ไปยังมาฝากในพะนะ ส่งมาให้แม่ซาตัวนั้นประมูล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  บ่เรียนบ่เรียน ไปยิงอีกก็ได้อีกที่ไหนแซววะ ไม่ได้ไฟหรอก
ใจก็ตามมานะคะ
ถ้าไม่มีล่ะ
ขอบคุณมาลัยทุกวัน
หน้าเหมือนกันอยู่นะเค แต่งหน้าหลายหน้าเลยเหลือง
หน้าเหลืองบอก
น้องเต้นนี่ครับครับ
ไฟมันเหลืองแหม
เออ2,000 บาทป่ะนะเนาะเพิ่นสิเอา2,000เพิ่นว่าตัวนี้
เปิดประมูล2,000 บาทครับแม่มีใครสู้ราคาอีกไหมครับมาเลยเริ่มเลย
ส่งนี่ต้องอันนั้นเด้ต้องเสียค่าส่งเองเด้ เพราะว่าส่งไปต่างประเทศน่าจะแพงมาก
ค่าตุ๊กตา2,000ค่าส่งอีก20,000ครับ
CF สลามก็ได้ดอกพะนะ มันมีอีกได้ไปยิงตอนแรกไปยิงซาวบาทไปยิงตุ๊กตาอันนี้ไปยิงกระป๋องอันนี้ไปยิงกระป๋องได้
ผมว่าหอดสิ เร็วๆแต่งหน้าให้ด้วยวันนี้
อันนี้20 บาท20 บาทได้
เอาไม้อันนี้เขามาด้วย
เอาเหรอ
เขาบอกให้เด้ออันนั้นน่ะของเขาเขาเอาไว้หนีบ
เอาเหรอ พี่ไม่รู้พี่
ช่วยด้วยครับทุกคนพระเอกเขตขโมยที่หนีบจากร้านยิงปืนมาครับ
ไว้ มีใครโอนมาอะไรมา500 บาทขอบคุณนะคร
ป้าดมีมาลายั
บ เปิดประมูล บ่ได้เปิดประมูลทุกกระดาษดิเปิดประมูลไม่หนีบ โอเคเสียก็เสียมันมา ขโมยแม่หนีบแล้วบ่รู้ผมไม่รู้ผมก็หยิบมาเบิดเลย ตู้นี้เอาไว้ไปห้อยหยังก่อนรถก็บ่ได้เอามา ห้อยกระเป๋าเออนี่ไง เฮ้ยกระเป๋ากูไม่มีซิปนี่หว่า เออ กระเป๋าเราไม่มีซิปอ่ะ เอาหอยซะเลยมันหอยได้อ่ะ บ่ได้บ่มี ไปยิงมาแจก FC แน่สาวพะนะ เอาทุนมาแม่หาร้อยเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปยิงมาให้ได้จัก หาตัวอัพอะเอาบอกเลย ถ้าผมยิงอะได้หาตัวอัพแน่นอน
แต่ว่าถ้าเราหิววันนี้มันมีข้าวต้มงานศพอยู่นะเว้ย งานศพไม่ใช่แต่ว่าเขามีงานศพ แต่ว่างานอะไรยังไม่รู้
เคยเราเด้อเสือสองตัว600บวกค่าส่ง300บวก ล่ำอยู่ใส่พระเอกวันนี้อยู่ที่ วัดเอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับผมบ่ไก่หนองบัวปานใดอยู่ติดกับอำเภอนาวังครับ มีโอกาสจะกลับมาดีเหมือนเดิมไหมบ่รู้ ยิ่งให้ฉันเดี๋ยวฉันจะลงทุนให้พะนะ สีตาพุ่นเนาะไปยิ่งกันดิ ไว้สองตาคือเขาดิ เล่นอยู่ไสครับพระเอกเล่นอยู่หมองเดียวกับคนหมิ่นนั่นแหละครับ เอาตังหูเพชรมาใส่สาระ สิใส่ตังหูนี่ล่ะขึ้นสุดล่ำเลยบ่ <laughs> พ่อสิว่า
โยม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 
ตาลายกว่าเขาเลยได้เนาะ
โยมโยม
เขาจะมีโอกาสหายไหมครับแม่ๆเอาจัดเลย
ของอะดิ ของ
ใส่อันนี้คือล่ำเด้อ ใส่ตั้งหูขึ้นล่ำเด้อ
โอ้โหดูตาเขาครับ เหี้ยมาก
ตาคือว่าได้นอน
ขอแน่ตังหูพอนะ
เราเปิดประมูลครับ เริ่มต้นที่6 บาท ค่อยไปค่ามาม่า
20 บาท
20 บาท
ค่าไปยิ่งมากไงลงทุน 20 บาท
อ๋อ เอาเท่าทุน
เอาทอทุนบ่เอากำไร
อันนี้50เด้อ
เอาเนี่ย50 บาท
50 25 นัด ยิงได้แค่10 นัดก็เลยได้นี่มาตัวเดียว
อันนี้20 บาทไง
เป็นหลาย
ฮะ เป็นลายเนาะล่ะบ่ล่ะ
เราได้ต้องดูแลเป็นพิเศษแล้วไหมว่าโอ้โห ดูแลกันยิ่งกว่าพี่น้องท้องเดียวกันที่คลานตามกันมา
25 บาท คือให้กำไรหลายแต่ให้กำไรต้อง5 บาท
5 บาทอยู่เด้อ ลูกอมได้10 เม็ดด้วยนั่นน่ะ
หิวข้าวเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินว่ะหิวข้าวจริง
เออหิวจริง
อยากกินข้าวอ่ะมันมีข้าวแบบอาหารตามสั่งเลยไหมวะ